เรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์เป็นโจทย์ที่ประเทศจีนยังแก้ไม่ตกในเรื่องของยุทธศาสตร์ทะเลจีนใต้ ข่าวจากไทยรัฐออนไลน์ได้รายงานผลการสอบสวนอย่างเป็นทางการของกองทัพเรือสหรัฐในกรณี เรือดำน้ำจู่โจมพลังงานนิวเคลียร์ชั้น ซีวูลฟ์ USS Connecticut ได้ชนวัตถุปริศนาใต้ทะเลตั้งแต่เมื่อวันที่ 2 ตุลาคมที่ผ่านมา แล้วก็ยังได้รับการยืนยันแล้วว่าเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ ของสหรัฐสุดไฮเทคลำนี้ได้พุ่งชนเข้ากับภูเขาใต้มหาสมุทร ที่ไม่ได้มีปรากฏอยู่ในแผนที่ทะเล แผนที่ใต้ทะเล ในขณะกำลังปฏิบัติการในบริเวณน่านน้ำสากลของภูมิภาคอินโดแปซิฟิก และนั่นก็ทำให้มีทหารเรือได้ รับบาดเจ็บ จำนวน 11 นายภูมิภาคอินโดแปซิฟิก และนั่นก็ทำให้มีทหารเรือได้ รับบาดเจ็บ จำนวน 11 นายจากจำนวนทั้งหมด 140 นายส่วนเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ในเรือก็ไม่ได้รับความเสียหายแต่อย่างใดและสามารถเดินเรือ ต่อไปและทำการซ่อมแซมที่ฐานทัพเรือสหรัฐบนเกาะกวมได้หลังจากที่เกิดอุบัติเหตุไปแล้ว และรายงานก็ยังสอบสวน ในฉบับนี้อ่านดูเผินๆก็เหมือนไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วง หากแต่ถ้าว่าในความเป็นจริงแล้วคือเมื่อใดก็ตามที่มีการปรากฏตัว ของเรือดำน้ำนี้ โดยเฉพาะ เรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ไม่ว่าจะปรากฏตัว ในพื้นที่ใดๆแสดงว่าพื้นที่นั้นกำลังมีปัญหาอย่างแน่นอน แถมว่าในครั้งนี้มันยังเป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยข้อพิพาทและการอ้างสิทธิ์อันแสนน่าปวดหัว อย่างในทะเลจีนใต้เสียด้วยเช่นนั้นแล้วเราค่อยๆไปทำความเข้าใจในเรื่องนี้กันละ ทีละประเด็นกัน ในเรื่องของทะเลจีนใต้ที่เป็นส่วนหนึ่งของมหาสมุทรแปซิฟิก ซึ่งก็มีเนื้อที่ประมาณ 3,500,000 ตารางกิโลเมตร โดยนอกจากจะถือเป็นเส้นทางเดินเรือที่สำคัญสำหรับเรือบรรทุกสินค้าและพลังงาน น้ำมันและก๊าซธรรมชาติซึ่งคิดเป็น1 ใน 3 ของโลกของเราแล้ว ก็ยังอุดมไปด้วยเกาะน้อยใหญ่จำนวนมากและส่วนใหญ่มากล้นไปด้วยน้ำมัน และก๊าซธรรมชาติจำนวนมหาศาล และนี่ก็ยังมีข้อพิพาท เป็นความพยายามแข่งแย่งเพื่อที่จะอ้างสิทธิ์เหนือเกาะเหล่านี้ด้วย จากประเทศที่โอบล้อมพื้นที่ดังกล่าวอยู่ก็คือจีน ประเทศบรูไน อินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์และไต้หวัน และก็เวียดนาม แต่ว่าข้อพิพาทที่เกิดขึ้นนั้นนำไปสู่การกระทบกระทั่งกันหลายต่อหลายครั้ง ก็ได้เพิ่มความซับซ้อนทางการเมืองเข้าไปด้วย เพิ่มเติม และเมื่อสหรัฐอเมริกาได้พยายามเข้ามายุ่งเกี่ยวกับประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นด้วยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มความเคลื่อนไหว ทางการทหารหรือแต่ที่ร้ายที่สุดน่าจะเป็นการที่สหรัฐ ได้ประกาศนโยบายสนับสนุนการรักษาเสรีภาพในการเดินเรือในน่านน้ำทะเลจีนใต้ ซึ่งผ่านปฏิบัติการที่เรียกว่า Freedom of Navigation Operations ซึ่งมีเรือพิฆาตติดอาวุธลอยลำเข้ามาลาดตระเวน อยู่ใกล้กับหมู่เกาะที่กำลังมีข้อพิพาท อย่างอิลุงตุงนังในขณะนี้และก็บ่อยครั้งอย่างชนิดหน้าตาเฉยด้วย จนกระทั่งทำให้ประเทศจีนทางปักกิ่งเกิดความไม่พอใจแล้วก็ได้ประณามการกระทำของสหรัฐว่าเป็นการละเมิดกฎหมายของจีน และก็กฎหมายระหว่างประเทศรวม ยังถือเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของจีนอีกด้วย ด้วยเรือดำน้ำ USS Connecticut ก็เป็นหนึ่งใน 3 เรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ชั้น ซีวูลฟ์ ของกองทัพเรือสหรัฐที่มีมูลค่าลำละมากกว่า 3,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ มีน้ำหนัก 9,300 ตัน ใช้เตาปฏิกรณ์พลังงานนิวเคลียร์ 1 เครื่อง และก็ได้ถูกพัฒนาและออกแบบมา สำหรับใช้ปฏิบัติการในทะเลลึก แล้วก็สามารถอยู่ใต้น้ำได้อย่างยาวนานชนิดที่เรียกว่าเสบียงในเรือหมด ถึงค่อย โผล่ขึ้นมาเหนือผิวน้ำก็ยังได้ แล้วก็สามารถทำความเร็วในขณะดำน้ำได้สูงถึง 46.3 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งมันเร็วกว่าเรือผิวน้ำโดยทั่วไปเสียอีก โดยเรือดำน้ำชั้นซีวูฟนี้มีภารกิจหลัก ก็คือเป็นการสอดส่องและรวบรวมข่าวกรอง ในเรื่องของการทำสงครามนอกแบบการโจมตีด้วยขีปนาวุธและต่อต้านการปฏิบัติการของน้ำ และเรือบนพื้นผิวของสหภาพโซเวียตในย่านทะเลเปิด โดยได้เข้าประจำการมาตั้งแต่ปี 1998 อย่างไรก็ดีหลังสงครามเย็นที่ผ่านพ้นไปเรือดำน้ำชั้นซีวูฟทั้ง 3 ลำก็ได้ถูกอัปเกรด เพิ่มขีดความสามารถไม่ว่าจะเป็นในความสามารถบรรจุ ตอร์ปิโดได้มากถึง 50 ลูก แล้วก็สามารถยิงขีปนาวุธ นำวิถีโทมาฮอคได้จนมันกลายเป็นเรือดำน้ำจู่โจมที่สามารถ ไปปฏิบัติการในพื้นที่อ่อนไหวต่างๆได้ทั่วโลก โดยเฉพาะกองทัพเรือสหรัฐ ได้ให้คำจำกัดความเรือดำน้ำชั้นซีวูฟเอาไว้ว่าเงียบสงัดความเร็วสูงอาวุธครบ แล้วก็มีอุปกรณ์นำร่อง ระดับ Advanced ด้วย ซึ่งการปรากฏตัวของเรือดำน้ำ USS Connecticut นี้ ทางปักกิ่งได้แสดงความไม่พอใจออกมาอย่างเปิดเผยหลังที่มีการปรากฏตัวของเรือดำน้ำ USS Connecticut ในทะเลจีนใต้ นั่นก็เป็นเพราะว่ามันเป็นการปรากฏตัวในเวลาใกล้เคียงกันกับที่สหรัฐและสหราชอาณาจักรออสเตรเลีย ได้ประกาศความร่วมมือกติกาไตรภาคีภายใต้ชื่อ โอคัส ซึ่งแล้วสหรัฐก็จะขายและก็ถ่ายทอดเทคโนโลยีเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ให้กับประเทศออสเตรเลียเพื่อหวังที่จะสกัดกั้นการแผ่อิทธิพลของประเทศจีนด้วย อีกทั้งตั้งแต่ปี 2016 เป็นต้นมากองทัพเรือของจีนยังสามารถตรวจพบ ความเคลื่อนไหวของโดรนใต้น้ำจำนวนมากในบริเวณทะเลจีนใต้ที่ถูกปล่อยออกมาจากฐานทัพเรือสหรัฐซึ่งตั้งอยู่ในบริเวณนั้นอีกด้วย ด้วยเหตุนี้หลายต่อหลายครั้งโดยเฉพาะ ครั้งล่าสุดนี้ปักกิ่งยิ่ง มีคำถามรัวๆเป็นชุดๆใส่วอชิงตันว่าทั้งเรือดำน้ำขีดความสามารถสูงและโดรนใต้น้ำเหล่านี้ ถูกปล่อยออกมาในพื้นที่ทะเลจีนใต้ ซึ่งห่างจากแผ่นดินสหรัฐเป็นระยะทางไกลถึง 12,874 กิโลเมตร มันเป็นเพราะอะไรกันแน่ ส่วนว่ากันแล้วกองทัพเรือของประเทศจีน ในภัยคุกคามทางยุทธศาสตร์ในระยะยาวที่ใหญ่ที่สุด ต่อความมั่นคงในศตวรรษที่ 21 นักยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคงของกองทัพสหรัฐ ได้ประเมินจากศักยภาพและการเคลื่อนไหวของกองทัพเรือจีนในทะเลจีนใต้ ซึ่งกำลังขยายใหญ่โตขึ้นอย่างรวดเร็ว เหตุใดจึงเป็นเช่นนั้นล่ะ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้เน้นย้ำหลายครั้งหลายหนในช่วงปีนี้ว่ากองทัพจีนจะต้องมี ศักยภาพสำหรับการพร้อมรบภายใต้สถานการณ์ที่ไม่มั่นคงและความไม่แน่นอน ภายในอีก 5 ปีข้างหน้านี้ และในปีนี้ในปี 2021 ก็ยังได้เพิ่มงบประมาณในด้านการทหารเพิ่มขึ้นถึง 6.8% ซึ่งตามรายงานของหน่วยข่าวกรองของกองทัพเรือสหรัฐ U.S. Office of Naval Intelligence หรือ ONI ในปี 2015 กองทัพเรือจีนมีเรือรบประจำการในกองทัพจำนวน 255 ลำ แต่ถ้าหากตามที่คาดณสิ้นปี 2020 กองทัพเรือ ของประเทศจีนน่าจะมีเรือรบประจำการมากถึง 360 ลำ ซึ่งมากกว่ากองทัพเรือสหรัฐถึง 60 ลำ และภายในปี 2025 กองทัพเรือจีนน่าจะมีเรือรบประจำการ รวมกันมากกว่า 400 ลำ โดยในจำนวนนี้เป็นการเน้นเพิ่มจำนวน เรือรบผิวน้ำ เรือดำน้ำ เรือบรรทุกเครื่องบิน เรือดำน้ำขีปนาวุธนิวเคลียร์ เรือตรวจการชายฝั่ง เรือลำเลียงพลชายฝั่ง และด้วยจำนวนและความเร็วที่น่าตกตะลึงจากการลงทุนอย่างจริงจังในอุตสาหกรรมอาวุธในช่วง ไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ หากแต่ว่าสิ่งที่สร้างความกังวลใจให้กับวอชิงตันมากที่สุดคือการ มีการแสดงศักยภาพของกองทัพเรือจีนที่เริ่มจะก้าวร้าวมากขึ้นเรื่อยๆ ในสายตาของสหรัฐไม่ว่าจะเป็นการ แสดงคลิปโชว์การโจมตีทางอากาศ ใส่ฐานทัพอากาศสหรัฐบนเกาะกวมและการติดตั้งขีปนาวุธ ที่มีประสิทธิภาพสูงใกล้ๆกับเกาะกวม หรือแม้กระทั่งการเดินเรือ ที่เข้าใกล้ฐานทัพของสหรัฐบนเกาะกวม ซึ่งถือเป็นฐานทัพสำคัญในการดูแลผลประโยชน์ของสหรัฐ ที่อยู่ในภูมิภาคนี้ โดยแล้วว่ากองทัพเรือสหรัฐแม้ว่าจะมีความเป็นไปได้ที่กองทัพเรือของจีนอาจจะมีจำนวนเรือรบมากกว่ากองทัพสหรัฐในปี 2025 นี้ แต่นักวิเคราะห์ทางด้านยุทธศาสตร์ทางการทหารส่วนใหญ่ยังเชื่อมั่นว่ากองทัพเรือสหรัฐยังมีความได้เปรียบกองทัพเรือจีนอยู่ เนื่องจากยังมีเรือบรรทุกเครื่องบินที่มีจำนวนมากกว่า อีกทั้งศักยภาพทางด้านเทคโนโลยีในเรื่องของขีปนาวุธ นำวิถีที่ติดตั้งบนเรือพิฆาตและเรือลาดตระเวน ก็ยังสูงล้ำ และก็ยังมีพลังทำลายล้างสูงกว่า หากแต่ว่าที่สำคัญแล้ว และจะทำให้กองทัพเรือสหรัฐได้เปรียบ กองทัพเรือจีนในทางยุทธศาสตร์อยู่มากที่สุดก็คือ การที่มีกองเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์มากมายถึง 50 ลำ ในขณะที่จีนมีเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์เพียง 7 ลำเท่านั้น ในขณะนี้ และด้วยเหตุนี้กองทัพเรือสหรัฐจึงยังถือไพ่ โจ๊กเกอร์ ที่เหนือกว่าและก็ครองความได้เปรียบเหนือกองทัพเรือจีนได้อยู่ต่อไปจนกว่าจีนจะเปลี่ยนสมการทางการทหารนี้ได้สำเร็จ